แล้ววันนี้นะฮะเรามีเคสอะไรคุณตุ๊กตาแนะนำกบอยมาหน่อย
โกบอยเคยได้ยินไหมคะอาชีพรับจ้างพาสุนัขเดินเล่นค่ะ
อันเนี้ยค่ะ
เราไปเห็นอาชีพนี้ได้จากที่ไหน
search เลย <laughs> ใช่ค่ะ
search เลยเหรอ มันมีด้วยเหรอคืออยู่ๆคุณคิดขึ้นมาปุ๊บ search เลยอาชีพจูงหมางี้เหรอ
ใช่อย่างนั้นเลย
เหรอปัจจุบันอยากรู้มีครอบครัวยังหน้าตาสวยๆอย่างนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
<laughs> ต้องบอกเหรอคะ
บอกสิต้องบอกคุณต้องบอกคุณ FC ผมติดตามคุณ
เขารู้กันหมดเลยนะ
เขารู้กันหมดเลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเขาก็รู้
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการบุกลังไลฟ์
สวัสดีค่ะ ซีซั่น2ค่ะ
รายการที่จะพาทุกคนนะฮะไปชมอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์นะฮะที่ไลฟ์สดขายของหรือ
แล้วก็รวมไปถึงนะคะพ่อค้าแม่ค้า
ครับ
ที่ประกอบอาชีพอิสระด้วยค่ะ
แล้ววันนี้ผมอยู่กับใครเอ่ยพิธีกรคนใหม่ฮะ
ตุ๊กตาค่ะนางสาวสนัญญฉัตรศรีด้วงค่ะ
แล้ววันนี้นะฮะเรามีเคสอะไรคุณตุ๊กตาแนะนำกบอยมาหน่อย
เรามีแขกรับเชิญค่ะโกบอยเป็นอาชีพที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักแต่ว่ามันมีความน่าสนใจมากเลยโกบอยเคยได้ยินไหมคะอาชีพรับจ้างพาสุนัขเดินเล่นค่ะอาชีพนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่ารายได้เดือนนึงเนี่ยตก
ครับ
4-5 หมื่นบาทเลยค่ะ
แค่คุณจูงหมาเดินเล่นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะโกบอย
ผลตอบรับกำไรที่ได้โอ้โหมันน่าสนใจนะเดือน 4-5 หมื่นอยากรู้น้องตุ๊กตาจับไปวิเคราะห์แล้วก็ไปคำนวณให้เห็นว่าอาชีพนี้สร้างรายได้อย่างไรบ้างวันนี้ไปติดตามครับรายการบุกลังไลฟ์นะครับหากใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์
กดแชร์ค่ะ
กด Subscribe ให้เราทั้งคู่ก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับไปดูกัน แล้วตอนนี้นะครับอยู่กับคุณโชนะครับคุณโชสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับอาชีพนี้เห็นเมื่อกี้คุยกับคุณตุ๊กตาตอนเกิดเรื่องมาอาชีพนี้คุณสามารถสร้างรายได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าเกิดมีเวลาว่างทำยิ่งเยอะรายได้ก็ยิ่งเยอะตามเวลาว่างที่เราทำอะค่ะ
ที่มาที่ไปของอาชีพนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมันมีด้วยอาชีพจูงสุนัขเดินเนี่ย
มีค่ะจริงๆมีมานานแล้วแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่ทำให้โชว์ได้ลงมาทำงานนี้เป็นอาชีพเสริมแบบจริงจังอะค่ะแต่ว่าด้วยเราที่เราทำงานประจำเราก็ยังไม่มีปลีกเวลาไปทำพอโควิดปุ๊บเนี่ยมันมี work from home
ครับ
เราก็เลยแบบอยากมีรายได้อะ <laughs> เพราะโควิดแบบหลายๆที่ก็จ่ายเงินไม่เต็มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็เลยแบบหาสิ่งที่เราชอบอะค่ะ
อืม ครับ อืม
เพื่อที่จะสร้างรายได้ก็เลยไปเจอ งานจูงน้องหมาเดินเล่นหรือว่าดูแลน้องหมาตามบ้านเงี้ยค่ะ
เราไปเห็นอาชีพนี้ได้จากที่ไหน
search เลย <laughs> ใช่ค่ะ
search เลยเหรอ มันมีด้วยเหรอคืออยู่ๆคุณคิดขึ้นมาปุ๊บ search เลยอาชีพจูงหมางี้เหรอ
ใช่อย่างนั้นเลย <laughs> จ
เหรอ เงียบเงียบครับเงียบครับคุณเสียมารยาทนะครับผมกำลังสัมภาษณ์คุณเขาอยู่คือเราอยู่ๆเราก็ search ไปหาเลย
ค่ะ
และลูกค้าเราไปหาเขามาได้จากไหน
จริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์อะค่ะโชจะสมัครมาทำลูกจ๋าสติ๊ดเดี๋ยวแม่คุยแป๊บนึงนะลูกก็คือโชว์
ครับ เสียงเข้ามา
search ออนไลน์ดูก่อนว่าแพลตฟอร์มไหนที่เราพอจะทำได้บ้างที่มันมีความน่าเชื่อถืออะค่ะสมัยนี้มันงาน fake มันก็เยอะงาน fraud อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งาน fake หมายถึงว่างานปลอมเหรอ
ใช่ค่ะมันจะมีพวก เว็บไซต์ที่แบบทำขึ้นมาดูดีมากเลย
ครับ
แล้วรับสุนัขจูงเล่นแต่ไม่มีบอกรายละเอียดว่าราคาเท่าไหร่ชั่วโมงอะไรยังไงติดต่อใครไม่มีการช่วยเหลือเงี้ยค่ะโชว์ถ้าดูแล้วมันน่ากลัวเกินไปโชว์ก็ไม่สมัครเงี้ยค่ะ
อยู่ๆการที่คนจะมาทำอาชีพนี้ได้มันต้องสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าได้ไงเพราะว่าสุนัขน้องหมาแต่ละเขาเรียกเป็นตัวหรือเป็นคน
อย่างโชว์เรียกก็คนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เรียกเป็นคนเลยเหรอ
ใช่
สรรพนามมันเปลี่ยนไปแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> คือ
น้องหมาอะ
แล้วแต่ค่ะโกถ้าคนทั่วไปก็คือก็ถูกแล้วสัตว์เลี้ยงเป็นตัวแต่โชว์ด้วยความที่รักก็จะเรียกน้องคนนี้คนนี้คนนี้อย่างเงี้ย
เหรอ ก็เรียกความเอ็นดูอะนะถามหน่อยคุณโทสมมติผมจะเลี้ยงตัวหนึ่งเนี่ยอย่างไอ้เจ้าปอมเนี่ยตัว 3-4 หมื่น
ค่ะ ค่ะ
4-5 หมื่นแน่นอน
ก็ถ้าเป็นสายพันธุ์ที่ดีมาจากฟาร์มอะไรเงี้ยก็ถึงแน่นอน
แล้วเราจะสร้างความมั่นใจความเชื่อใจให้คนที่เอาไปเลี้ยงมันต้องใช้ระยะเวลามากน้อยขนาดไหน
คือต้องบอกว่าแพลตฟอร์มที่โชว์สมัครเข้าไปเป็นผู้ให้บริการเนี่ยค่ะเขามีความน่าเชื่อถือในตัวระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้แบบประมาณ50ประเทศทั่วโลกอะค่ะ
แปลว่าไอ้แพลตฟอร์มที่คุณโทบอกเนี่ยมันมีอยู่แล้วเราแค่ไปลงทะเบียนเหมือนจะลักษณะการจะไปลงสมัครเพื่อเป็นผู้ให้บริการ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าลูกค้าที่เราได้ก็ได้จากแพลตฟอร์มนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มีบ้างไหมบอกว่าลูกค้าที่เราได้จากแพลตฟอร์มนี้แล้วเขาหักค่าบริการอะไรเท่าไหร่ยังไง
ก็จะมีเขาจะมีเปอร์เซ็นต์กำหนดอยู่ในนโยบายของบริษัทอยู่แล้วว่าแต่ละบริการที่เราให้ลูกค้าเนี่ยจะหักค่าบริการกี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าบริษัทเขาจะมี
อ๋อ
insurance ให้ผู้ซื้อบริการด้วยค่ะ
รายละเอียดนะครับถ้าใครอยากรู้รายละเอียดว่าค่าใช้จ่ายบริการต่างๆมันอยู่ที่ไหนเดี๋ยวติดตามช่วงของพิธีกรผมนะน้องตุ๊กตานะครับเดี๋ยวเขาจะมาวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ดูกันโอเคทีนี้ถามต่อในเรื่องของการที่เราได้ลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าเราก็ได้จากเว็บ
ค่ะ
หมายความว่าลูกค้าที่อยากใช้บริการเนี่ยเขาก็จะได้สมัครจากเว็บเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็ลงทะเบียนน้องหมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดในกรณีถ้าเกิดเราใช้บริการแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องไปผ่านเขาอีกไหมหรือว่าเรามี contact โดยตรงจากบริการตรงนี้แล้ว
จริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความเขาเรียกว่าอะไรอะครอบคลุมอะก็ใช้บริการต่อจากทางแพลตฟอร์มนี้ได้เลยเพราะว่ายิ่งใช้เขาจะยิ่งมีส่วนลดให้ด้วย
มันมีประกันไหม
เนี่ยค่ะคือข้อดีของการใช้บริการผ่านแพลตฟอร์มคือทางบริษัทเขาจะ cover insurance ความปลอดภัยของน้องหมาให้ด้วยแล้วก็ตัวผู้ให้บริการด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
คุณโชก็ได้รับประกันเหรอ
ค่ะอย่างเช่นแบบสมมติว่าถ้าเราไปช่วยดูแลน้องหมาเกิดอุบัติเหตุน้องหมาเจ็บขาหรือว่าต้องอะไรอย่างเงี้ยทางแพลตฟอร์มอาจจะเป็นผู้ cover ให้แล้วก็ผู้ใช้บริการก็อุ่นใจเราก็อุ่นใจ
ก็ หมายถึงว่าตัวคุณโชเองก็คือได้รับประกันจาก ทั้งคุณโชด้วยน้องหมาด้วย
คือถ้าเป็นประกันส่วนตัวเนี่ยอาจจะไม่ใช่ในลักษณะนั้นแต่ประกันในการที่ว่าเวลาโชว์ไปทำงานแล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดความเสียหายมันเกิดขึ้นในระหว่างงานเนี่ยทางบริษัทเขาจะเป็นคนรับผิดชอบให้
โอ้โหมันดูความน่าเชื่อถือเนาะ
ค่ะ
เราทำอาชีพนี้มากี่เดือนกี่ปีแล้วครับ
ปี 2020 ตอนต้นปีค่ะพอโควิดมาปุ๊บโชว์ก็สมัครเลยค่ะจนถึงปัจจุบัน
ปัจจุบันอยากรู้มีครอบครัวยังหน้าตาสวยๆอย่างเงี้ยอายุเท่าไหร่แล้ว
ต้องบอกเหรอคะ
บอกสิต้องบอกคุณต้องบอกคุณ FC ผมติดตามคุณ
เขารู้กันหมดเลยนะ
เขารู้กันหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวเขาก็รู้ แก่แล้ว
แก่แล้วมีแฟ
อายุสับ
นยัง
ค่ะ
<laughs> ข้อควรระวังของอาชีพนี้มีอะไรต้องระมัดระวังบ้างไหมบางทีน้องหมาตัวแบบใหญ่ๆดุๆเงี้ยมันเช็คอะไรกันไม่ได้อะ
คือในแพลตฟอร์มเขาจะทำไว้ดีมากค่ะ
ครับ
คือก่อนที่โชว์จะรับงานเนี่ยมันจะเป็นการลักษณะการพูดคุยของผู้ซื้อบริการและผู้ให้บริการในนั้นก่อนแล้วพองานขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าหน้าเจ้าของเป็นใครสัตว์เลี้ยงของเจ้าของเป็นพันธุ์อะไรน้ำหนักเท่าไหร่ฉีดวัคซีนอะไรแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีกรองชั้นหนึ่งก่อน
ใช่ค่ะ
ดีเนาะ
ค่ะ
ผมเชื่อได้ว่าทุกคนอยากจะรู้เลยนะครับการใช้จ่ายหรือว่างบประมาณหรือว่ารายได้ที่เกิดจากอาชีพนี้ของคุณโชเป็นยังไงน้องตุ๊กตาจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่ารายได้เกิดจากอะไรมีต้นทุนหักลบค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปฟังน้องตุ๊กตาช่วง2ครับ
และในช่วงนี้นะคะตุ๊กตาก็จะพาทุกคนมาเจาะลึกรายได้กับอาชีพรับจ้างพาสุนัขเดินเล่นค่ะคุณโชคะ
ค่ะ
รายได้จากอาชีพนี้เนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นรายได้ต่อชั่วโมงเนี่ยโชจะคิดตามขนาดของสุนัขอะค่ะตามน้ำหนักถ้าอย่างเช่น1-10กิโล10-20กิโลหรือ20กิโลขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นน้องหมาพันธุ์เล็กถึงกลางโชจะคิดอยู่ที่ชั่วโมงละ150บาทค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยคุณโชทำวันละประมาณกี่ชั่วโมงอะคะ
ของโชเองเนื่องจากมีงานประจำด้วยโชก็จะเจียดเวลามาทำวันละประมาณ4ชั่วโมงค่ะ
ก็เท่ากับว่าคุณโชได้วันหนึ่ง600 บาทใช่ไหมคะ
ค่ะถ้าเกิดทำ4ชั่วโมง
อย่างนี้เนี่ยถ้าหากสมมติว่าตุ๊กตาสนใจอยากจะทำอาชีพนี้แต่ว่ายึดเป็นอาชีพหลักเลยทำวันละ6ชั่วโมงก็จะเท่ากับว่าได้วันละ900 บาท10วันก็จะได้ 9,000 เพราะฉะนั้น1เดือนเนี่ยถือว่าได้เยอะอยู่เลยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องหักค่าธรรมเนียมก่อนประมาณ 20% ใช่ไหมคะก็จะเหลืออยู่ที่
ค่ะ
21,600 บาทค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเอาส่วนนี้เนี่ยมาทำเป็นอาชีพหลักได้เลยแล้วเราอาจจะไปหาอาชีพเสริมเพิ่มเติมค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะแพลตฟอร์มที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีอยู่หลายเว็บค่ะใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องศึกษาข้อมูลในส่วนตรงนี้ดีๆใช่ไหมคะเพราะค่ะ
เยอะมาก ค่ะ ค่ะก็คือต้องดูความน่าเชื่อถือของแต่ละแพลตฟอร์มโดยการเข้าไปศึกษาดูรายละเอียดความเป็นมาเป็นไปให้ดีๆอะค่ะก่อนจะสมัครค่ะ
ค่ะเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยเราต้องส่งเอกสารข้อมูลส่วนตัวสำคัญของเราไปให้กับทางแพลตฟอร์มสำหรับใครที่สนใจอาชีพอิสระอื่นๆเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของกองส่งเสริมการมีงานทำกรมการจัดหางานเลือกไปที่หัวข้ออาชีพอิสระ
ใช่ค่ะ
2021 ค่ะ
โอ้โหเป็นไงบ้างครับอาชีพนี้สุดยอดนะน้องตุ๊กตาเนาะ
สุดยอดค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยที่แนะนำอาชีพแบบนี้มาใครนะครับที่สนใจนะครับมีอาชีพที่มันสนุกสนานนะครับแล้วก็คิดว่าตัวเองมีอาชีพเด็ดๆแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับสถานการณ์ปัจจุบันนี้ได้
ขอบคุณค่ะค่ะ ค่ะ
ติดต่อคุณมาที่ได้ที่ไหนครับผม
ค่ะสามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook หรือว่า IG ของตุ๊กตาเองค่ะ
ขึ้นให้ตรงนี้นะครับผมหรือใครที่สนใจอาชีพนี้
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะติดต่อคุณโชหรืออยากจะจ้างงานมันต้องไป
ยินดี
ลงเว็บไซต์ไหมหรือว่าติดต่อคุณโดยตรงได้เลย
ติดต่อโชว์ทาง LINE หรือว่าทาง IG ก็ได้ค่ะหรือว่าจะไปหาโชว์ที่แพลตฟอร์มก็ได้ค่ะ
ครับ โอ้ได้หมดเลยนะ
<laughs> ค่ะ
ขึ้น LINE แล้วก็
กับ IG ค่ะ
IG ทำไมเดี๋ยวนี้คนเล่น IG กันเยอะมากเลยเนาะ
โอ้ โชว์ก็ไม่เข้าใจมันเป็นเทรนด์โลกค่ะโก
เป็นเทรนด์โลกนะครับโอเควันนี้เรา3 คนลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณนะคะ
Subscribe ด้วยนะครับและถ้าไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับการกดติดตามนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
ฝากติดตามเราทั้ง3คนด้วยนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ไปก่อน
ค่ะขอบคุณค่ะ
บุกลังไลฟ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ น้องน่ารักมากเลย
เออ